สวัสดีครับ จะพามาดูแตงปลูกใหม่เมื่อคืน และมาดู ราขาวไมคอเรซ่าด้วยครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ ลักษณะของราขาวไมคอเรซ่าจะ เป็นปุยละเอียดเหมือนนุ่นหรือเหมือนอ่า เหมือนสำลี เป็นปุยละเอียดนะครับ ไม่ใช่เป็นเส้นๆ เป็นเส้นเหมือนเหมือนเปลวไฟอันนั้นคือมันรา ราไอราปีกนกนะครับ ราก่อโรคที่รุนแรง เป็นเส้นๆใหญ่ๆอ่ะ เหมือนเปลวไฟ เหมือนปีกนกอ่ะ อันนั้นคือราก่อโรค อันนี้แตงปลูกเมื่อคืนนะครับ เทคนิคการปลูกแตงของผมก็คือ ปลูกตอนกลางคืน ปลูกพืชทุกชนิดครับ ปลูกตอนกลางคืน จะฟื้นตัวไว ไม่เหี่ยวเฉา แล้วถ้าได้มีฮอร์โมนจากจุลินทรีย์บาซิลลัสด้วย ตอนเที่ยงก็จะไม่เหี่ยวเฉาครับ รอดูนะครับ เจอแดดตอนเที่ยงก็ไม่เหี่ยวเฉา เดี๋ยวตอนเที่ยงจะมาถ่ายให้ดู แต่การปลูกตอนกลางคืนมีข้อควรระวังคือ หนึ่ง แมลงที่มากินต้นอ่อน และสอง เชื้อราแบคทีเรีย พวกเอ่อราเม็ดผักกาด ราปีกนกนะครับ จะทำให้เกิดโรคเน่าคอดิน ถ้าเป็นโรคเริ่มเป็นโรคเน่าคอดินจะเป็นช้ำๆตรงโคนครับ เป็นช้ำๆ บางทีมันไม่เห็นเส้นราหรอก เพราะไอ้บางที โมเลกุลของมันน้อย ประชากรของมันน้อย มันก็มองไม่เห็นเป็นเส้นใหญ่แบบนี้ อันนี้คือหนาแน่นมาก ถ้าเกิดเป็นขาวๆขึ้นมาแบบนี้เนี่ย อันนี้คือราดีสกุลไมโครไรซ่า คือหนาแน่นมาก ส่วนที่มองไม่เห็นก็มี ส่วนที่มองเห็นคือหนาแน่นมาก มีความเข้มข้นสูง ถ้ามีความเข้มข้นสูงแบบนี้ มันก็จะไปเกาะอยู่กับรากของพืช เพราะรากของพืชมี กรดอะมิโนโปรตีน อยู่ที่ปลายราก เขาจะไม่ใช้กรดอะมิโนโปรตีน ในการเจริญเติบโต เป็นการอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกัน ระหว่างพืช และ จุลินทรีย์และเชื้อรา มันจะมีเออไมโครไรซ่านี่จะอยู่ได้กับจุลินทรีย์บาซิลลัสซับทิลิสนะครับ แต่จะอยู่รอบนอก ส่วนในนี่จะเป็นจุลินทรีย์บาซิลลัสซับทิลิส แล้วตรงปลายรากอะส่วนนอกอะก็จะเป็นราไมคอร์ไรซ่า คอยป้องกันโรคและ ช่วย ดูดความชื้นและ ช่วยสังเคราะห์ สารอาหารพวก ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอีกทีครับ เพราะเห็ดนี่เขาต้องการใช้ฟอสฟอรัส ในการเจริญเติบโตพวกเห็ดราเนี่ย ส่วนที่เหลือ พืชก็จะนำไปใช้ในการเจริญเติบโตในการเร่งราก เร่งดอกเร่งผลครับ อันนี้คือ ดินที่จากกากน้ำหมัก กากจุลินทรีย์บาซิลลัสของผม อันนี้เป็นปีละกองทิ้งไว้เป็นปีละก็ยังมีร่องรอยของไมโครไลซ่าอยู่ขาวๆเนี่ยครับ ตรงโคนต้น ถ้าอยู่ใกล้แบบนี้ก็ไม่เป็นไรก็จะ แพร่ขยายเข้าไปสู่รากต่อไป ปลูกเมื่อคืนก็มีมดบ้างนิดหน่อย ธรรมชาติของมัน นี่ให้ดูพริก พริกที่ใช้ฮอร์โมน จุลินทรีย์เร่งการเจริญเติบโตบาซิลลัสซับทิลิส บาซิลลัส สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์จากสมุนไพรนะครับผมเป็นคนค้นพบเอง เป็นสายพันธุ์จากสมุนไพรป่า เชื้อของผมเป็นเชื้อที่ผมค้นพบเองนะครับจากธรรมชาติ จากสมุนไพร สมุนไพรกำจัดแมลงที่มีหัวใต้ดิน บอกแค่นี้นะครับ อันนี้คือโหระพาที่เคยเป็นโรคแล้วรักษาหายนะ โหระพา สังเกตว่าเคยเคยเป็นโรคข้างล่างนะ อืมเคยเป็นโรคแต่ข้างบนไม่เป็นเพราะหายแล้ว ผมไม่เด็ดใบทิ้งนะเพราะขี้เกียจ แต่มะเขือเนี่ย มะเขือนี่เพลี้ยจะเยอะมากต้องสางกิ่งให้มันโปร่งๆ กิ่งล่างให้เป็นโปร่ง เพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงใบก็จะเหลืองบ้าง แต่เมื่อวานเพิ่งเก็บไปซุป เป็นมะเขือที่หวานมากหวานกรอบเหมือนเหมือนแตงเลย ฉ่ำเหมือนแตงเลย แต่พริกนี่เผ็ดมาก เผ็ดสุดๆ อะไรจะหวานก็หวานอะไรจะเผ็ดก็เผ็ดเผ็ดสุดๆเผ็ดและดก มีลูกทุกกิ่ง ทุกข้อ ดู บางทีช่อละสองลูกก็มี ลูกพริกของผมดกมาก น่าจะต้นละเป็นกิโลอยู่ครับถ้าเก็บหมดในครั้งเดียว นี่ก็เก็บไปกินหลายครั้งละเก็บแต่ลูกทยอยเก็บลูกสุกไปกิน ลูกดิบก็ปล่อยไว้จะว่าจะไว้ถ่ายรูปเวลามันสุกเต็มต้น ครับ ไม่ใช่ไม่กินนะครับเก็บกินอยู่ครับเก็บกินลูกสุกมัน อันนั้นก็ฟักทอง ฟักทองหว่านเมล็ดไว้ แบบนี้ก็ได้กินครับ นานๆก็พ่นฮอร์โมนจุลินทรีย์ที ก็โตไว ใบเขียวมาก ใบเขียว เขียวจนดำครับ นี่พืชผักที่อยู่ข้างป่าหญ้าเนี่ย ถ้าไม่มีฮอร์โมน ถ้าไม่มีจุลินทรีย์เนี่ย แมลงกินไปหมดแล้วนะครับ นี่มันเกิด ผมปลูกข้างคลองป่าหญ้ารกๆนะ แมลงเยอะมาก แมลง นี่ ถ้าไม่มีจุลินทรีย์นี่ไม่ได้กินครับ เพราะแมงกินหมดแน่ๆ มันก็มีบ้างนะครับ แมลงมีบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ แต่ถ้าไปปลูก ในที่ที่เป็นไร่ เป็นสวน ที่ไม่มีป่ารกๆนะครับ มันก็จะไม่มีแมลงเลยครับ ลูกค้าที่เอาไปใช้ก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยครับ เพราะจุลินทรีย์นี้ มันป้องกันหนอนเพลี้ยได้ และที่สำคัญป้องกันเชื้อราแบคทีเรีย ด้วยจุลินทรีย์บาซิลลัสซับทิลิสและไมคอไรซาครับ นี่ครับความอัศจรรย์ของธรรมชาติครับ ใช้ธรรมชาติ จัดการกันเองกำจัดโรคครับ ไมคอไรซา นี่ครับคือราดี ต้องเป็นเส้นขุยละเอียดแบบนี้เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นเส้นเล็กๆ เหมือนสำลี ถ้าเป็นเส้นใหญ่ๆนะ คือราก่อโรค ราปีกนก และราเม็ดผักกาด ราสคอราเทียม และราพิเทียมนะครับ เป็นเชื้อราที่อันตรายที่สุดในโลก ก็มีลูกค้าที่ปลูก ปลูกผักชีใบเลื่อยหรือหอมเปรย์ครับ เป็นราเม็ดผักกาดระบาดหนัก ก็เอาของผมไปใช้คืนเดียวครับ ยุบแห้งไปเลย ที่เป็นเปื่อยๆ น้ำๆเยิ้มๆมา ก็ยุบแห้งไปเลย ฉีดคืนเดียว ฉีดพ่นใส่ราเอ่อใส่รา ราก็แห้งไปเลย ในตอนเช้า เขาตกใจมาก เพราะเคยใช้สารเคมีราคาเป็นพันสองพัน ก็ยังเน่าอยู่เหมือนเดิม แต่ใช้จุลินทรีย์ผมแห้งภายในคืนเดียวครับ จุลินทรีย์มันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับนะครับ คือจุลินทรีย์ของผมเนี่ยจะไปกิน ไปกินราก่อโรค เพราะในราก่อโรคนั้นมีกรดอะมิโนโปรตีนอยู่ มีโปรตีนอยู่ เขาไปกินแล้วก็จะขับถ่ายออกเป็นกรดอะมิโนโปรตีน พอเป็นกรดอะมิโนโปรตีนแล้วราไมคอไรซาก็จะไปเกิดต่อ ไปครอบครองพื้นที่ต่อนะครับ เป็นการป้องกันรักษาโรคแบบธรรมชาติ อันนี้โหระพาก็เพิ่งรักษาโรคหาย ที่ อย่างหนึ่งก็คือมะละกอ มะละกอติดลูกไวมาก มะละกอที่ได้รับจุลินทรีย์ จะทนโรคและแข็งแรง ไม่เป็นโรครากเน่า ดอกไม่ร่วงผลไม่ร่วงครับ ถ้าสงสัยอะไรยังไงโทรสอบถามได้ครับ เพราะผมด้นสด ไม่ได้คิดไม่ได้จดไว้ล่วงหน้า บางทีก็ว่าจะพูดอะไรบางก็ลืมลืมหลายๆอย่างเลยครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ